สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนของอ่าช่องเมียฝรั่งบ้านนอกค่ะมื้อนี้อีนางสิพาพี่ๆน้องๆมาทำสปาเกตตีเนาะค่ะอาหารแลงของพ่อใหญ่ ก่อนอื่นเราก็จะมาต้มเส้นกันก่อนเนาะค่ะเนาะ เส้นต้มหลายต้มน้อยแล้วแต่เราจะกินเนาะค่ะ อีนางจะหักเส้นเป็นอ่าครึ่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะเพื่อที่จะได้กินง่ายๆค่ะพี่น้อง ต้มถิ้มไว้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาปรุงกัน เอาหอมใหญ่มาหั่นให้เป็นชิ้นน้อยๆค่ะพี่น้อง เอาหอมใหญ่ลงไปผัดกับน้ำมันก่อนเนาะค่ะให้หอมใหญ่มันสุกจักหน่อยหนึ่งพี่น้องค่ะ สปาเกตตีอันนี้ก็นานๆทีเฮ็ดค่ะ อีนางบ่บ่บ่กินนำเลาดอกค่ะเพราะว่าอีนางบ่ค่อยมักกิน ส่วนซอสอ่าซอสมะเขือเทศเขาก็จะมีแบบสำเร็จมาให้เนาะค่ะแต่ว่าเราก็จะ ใส่ปรุงเครื่องนำจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะเพื่อผู้ใดมักรสไหนก็ปรุงเอาค่ะสปาเกตตีอันอันนี้นี่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่ยากดอกพี่น้อง เฮ็ดง่ายง่ายเครื่องปรุงมีบ่หลายค่ะ เราก็ผัดหัวหอมให้เขาสุกจักหน่อยหนึ่งแล้วก็ค่อยเอาหมูลงไปเนาะค่ะผู้ใดสิใส่หมูใส่เนื้อใส่ไก่ก็ได้แล้วแต่มักเนาะค่ะเนาะแต่ว่า อีนางมักใส่หมูเนาะค่ะพ่อใหญ่เพิ่นก็มักให้ใส่หมูเนาะค่ะเนาะ หมูบดซื้อมาแช่ตู้เย็นเอาไว้พี่น้องเอาออกมาละลายตั้งแต่เช้าแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่งละลายได้แค่นี้เพราะว่าอากาศมื้อนี้หนาวค่ะอากาศเย็นฝนตกเบิดมื้อเบิดวันพี่น้องค่ะ อันหน้าร้อนของหน้าร้อนเดะนี่พี่น้องหน้าร้อนประเทศนอร์เวย์เดะนี่แต่ว่าฝนตกติดต่อกันมาสามสี่มื้อแล้วพี่น้องโอ๊ยปวดกบาลกับบรรยากาศ <laughs> เรามาเฮ็ดอาหารให้สามีของเรากันเลยค่ะเรามีสามีอยู่คนหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็ดูแลเขาดีจักหน่อย เลาเพิ่งไปผ่าตัดมาตามาค่ะเปลี่ยนกระจกตาเนาะค่ะเนาะอีนางก็จะเฮ็ดหน้าที่อ่าดูแลเลาหยุดงานมาดูแลเลาเนาะค่ะเนาะอีนางสิใส่เนยลงไปนำหน่อยหนึ่งเนาะค่ะนี่ค่ะซอสมะเขือเทศสำเร็จรูปจะเป็นแบบนี้เนาะค่ะจะมีเนื้อมะเขือเทศนำซอสอันนี้สำหรับใช้อ่าเฮ็ดอ่าสปาเกตตีเนาะค่ะเนาะจะเฮ็ดเมนูอื่นก็ได้ค่ะแต่ว่าอีนางอ่าบ่ค่อยมักกินซอสมะเขือเทศแบบนี้สักเท่าไรนะคะอีนางก็เลยซื้อมาเฮ็ดเฉพาะอ่าสปาเกตตีเอาไว้เฮ็ดสปาเกตตีให้พ่อใหญ่กินเนาะค่ะ ผัดหมูให้เขาแตกออกจากกันยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยเบิ่งเถอะพี่น้องค่ะอีนางเอาออกตั้งแต่เช้าแล้วเดะนี่อันนี้อีนางเฮ็ดอาหารแลงให้พ่อใหญ่ตอนบ่ายสามเนาะค่ะ ยังละลายบ่เบิดเลย <laughs> บี้บี้หมูให้มันแตกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ใส่ซอสกันค่ะพี่น้อง อีนางเฮ็ดบ่หลายค่ะก็ใส่แค่ครึ่งเดียวก็พอหมูอีนางก็เฮ็ดแค่ครึ่งเดียวค่ะจากอ่าสี่แพ็กหนึ่งมีสี่ร้อยกรัม อีนางใส่แค่ครึ่งหนึ่งค่ะอีกครึ่งหนึ่งเอาไว้ท่าเจียวไข่ <laughs> เสร็จแล้วก็เราอีนางสิใส่ซอสมะเขือเทศลงไปนำเนาะค่ะเนาะซอสมะเขือเทศที่ว่ากินกับอ่าเบรกฟาสต์ของพ่อใหญ่นั่นล่ะค่ะใส่ลงไปเพื่อเพิ่มสีสันปรุงเครื่องเกลือพริกไทยเท่านี้ค่ะอันนี้เป็นครีมค่ะครีมผู้ใดสิใส่เป็นนมสดก็ได้เนาะค่ะเนาะนมข้นนมสดอิหยังน่ะค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วก็เติมนมนมดื่มธรรมดาของเรานี่แหละค่ะลงไปเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ อ่า ปรุงเครื่องตามใจชอบค่ะ เติม เติมเค็ม เติมพริกไทยได้แล้วแต่เครื่องปรุงอีนางใส่แค่สองอย่างเนาะค่ะ พริกไทยกับเกลือแค่นั้น ผู้ใด เอ่อ อยากได้รสไหนก็ใส่ อีนางก็ใส่พริกไทยดำลงไปนำเนาะค่ะเนาะ เพื่อเพิ่มรสชาติเพิ่มกลิ่นจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง สีสปาเกตตีมื้อนี้สีบ่ค่อยสดปานใดค่ะ เพราะว่าซอสมะเขือเทศที่ยี่ห้อนี้นี่สีบ่ค่อยแดงพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ซิมเอา ลิ้นบ่ค่อยจะรู้รสชาติดอกค่ะ เวลาซิมอาหารฝรั่ง <laughs> ลิ้นบ่รู้รสชาติอีหลีเดะ <laughs> แต่ว่าพ่อใหญ่ก็ว่าแซ่บคือเก่านั่นล่ะจ้ะ อีนางสิดาวไข่ให้พ่อใหญ่นำเนาะค่ะเนาะ สปาเกตตีนี่ก็กินกับไข่ดาวนี่แซ่บพี่น้อง ดาวไข่แบบไข่เยิ้มๆพี่น้องค่ะ ไข่แดงบ่สุกอะนะ เนาะค่ะ ดาวหน่วยหนึ่งก็พอพี่น้อง หน่วยก็หน่วยน้อยน้อยไข่ก็ได้ <laughs> เส้นสปาเกตตีเสร็จแล้วค่ะ ผู้ใดอยากได้นิ่ม นิ่มหลายนิ่มน้อยก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ แต่ของพ่อใหญ่นี่บ่ค่อยนิ่มปานใดเนาะค่ะ เสร็จแล้วก็ไปรินน้ำออกพี่น้อง รินน้ำออกเสร็จแล้วผู้ใดสิใส่เป็น อ่า น้ำมันพืชก็ได้ แต่ว่าอีนางใส่เป็นเนยเนาะค่ะเนาะ เอามาคนคนเพื่อที่เส้นสปาเกตตีเราจะได้บ่ติดกัน เสร็จแล้วจ้า มาจัดจานกันพี่น้อง โอ้ย เป็นตากินบ่ค่ะ สปาเกตตีนี่อีนางใส่เป็นสปาเกตตีแบนๆเนาะค่ะ แล้วก็ราดน้ำซอสของเราลงไปเลยพี่น้อง โอ้ย น้ำซอสสีบ่ค่อยงาม แต่ว่ารสชาตินี่เลิศซะแม่นตันเลยเด้พี่น้อง โอ้ย แซ่บสุดในสามโลกเลยค่ะ <laughs> เสร็จแล้วก็ไข่ดาวลงไปเลยพี่น้อง ไข่ดาวแล้วก็บีบซอสมะเขือเทศนำจักหน่อยหนึ่งค่ะ โอ้ย แซ่บอยู่เดะพี่น้อง เบิ่งไข่แดงเถอะเยิ้มๆเลยค่ะ เสร็จแล้วจ้า